ผมผู้กองบุญทิ้ง สังกัดหน่วยลับพิเศษ K9 ได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บัญชาการเฉพาะกิจ ให้ปฏิบัติภารกิจ เข้าไปคลี่คลายอิทธิพลมืดในหมู่บ้านวังตะกูครับ
นะหมู่บ้านวังตะกู ชาวบ้านไม่มีความสุขหน้าตาหมองเศร้าผสมกับความหวาดกลัวกันทุกคน ผู้กองบุญทิ้งปลอมตัวเป็นชาวบ้านเข้าไปในหมู่บ้านที่รกร้าง เขาถือถุงผ้าที่ซ่อนอุปกรณ์จารกรรมสื่อสารไฮเทคไว้ ผู้กองยังคงสืบค้นหาข้อมูลอิทธิพลมืดภายในหมู่บ้านโดยตลอดเวลาไม่ลดละ ชาวบ้านต่างพากันเลี่ยงที่จะเอ่ยถึงเสี่ยเหลียงแห่งบ้านวังตะกูที่น่ากลัว ผู้กองยิ้มเล็กน้อยที่ได้พบบ้านเสี่ยเหลียงจีนเทาตัวปัญหาของชาวบ้านแล้ว ผู้กองยังคงค้นหาข้อมูลต่อไป สั่งแค่10แต่ทำเกินร้อยตามสไตล์พระเอกของเรา เสี่ยเหลียงสั่งให้ลูกน้องอันธพาลเปิดทางให้เสี่ยเหลียงเดินผ่านตลาดได้โดยสะดวก ผู้กองพึมพำไอ้พวกขยะสังคม เดี๋ยวเจอของจริงสบายตัวแน่ เดี๋ยวขอใส่ชุดหล่อก่อน ลูกน้องเสี่ยเหลียงยังคงรังแกชาวบ้านแผ่อิทธิพลอยู่เรื่อยไป ผู้กองยืนรออยู่ เตรียมคิดบัญชีเหล่าสมุนอันธพาลของเสี่ยเหลียง ผู้กองในมาดสูตรสากลดูหล่อมีระดับพุ่งเข้าจู่โจมอันธพาลอย่างรวดเร็วด้วยหมัดเสี่ยวสยบเห็บหมาที่มีสอนในกองทัพ ผู้กองใช้หมัดส่งเหลาอันธพาลอ่อนหัดกระเด็นออกไปได้อย่างง่ายดาย ผู้กองแอบเข้าไปในโกดังวังตะกูอย่างเงียบเชียบด้วยการสอดแนม ใช้วิชาขั้นเทพไร้เงาที่ได้ฝึกฝนมาจากกองทัพ ซึ่งสัมผัสได้ถึงอันตรายรอบด้าน ภายในโกดังยาเสพติดและอาวุธสงครามมหาศาล เขาเคลื่อนไหวอย่างแนบเนียน โดยหยุดวิธีหลบกล้องวงจรปิดได้อย่างหวุดหวิด ด้วยความรวดเร็ว ผู้กองรีบโหลดถ่ายโอนความลับของเสี่ยเหลียงไปยังแฟลชไดรฟ์เป็นข้อมูลหลักฐานสำคัญเส้นทางการเงิน เครือข่าย connection ในและต่างประเทศ มีรายชื่อเจ้าพ่อมาเฟียด้วยกันตลอดจนข้าราชการนักการเมือง เสี่ยเหลียงลืมของ รีบกลับเข้ามาที่โต๊ะตัวเองปะกับผู้กองจังๆ ซึ่งโหลดข้อมูลเสร็จพอดี ทันใดนั้น เสี่ยเหลียงรีบชักปืนไทยประดิษฐ์ ประเคนสาดกระสุนใส่ผู้กองแบบไม่ยั้ง ในเสี้ยววินาที ผู้กองหลบกระสุนปืน และขว้างอาวุธลับ คือบัตรเดินรถเมล์พุ่งออกไปด้วยความเร็วในพริบตา อาวุธลับถูกขว้างเข้าไป ตัดสายไฟ เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ในตู้ control เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ไฟไหม้อาคารอย่างรวดเร็ว ทุกคนตื่นตระหนกวิ่งพล่านไปทั่วสำนักงาน ขณะที่ความมืดปกคลุม และผู้คนแตกกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง วังตะกูกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง เปลวไฟได้เผาไหม้โกดัง และบ้านเสี่ยเหลียง ภาพอันน่ากลัวตัดกับท้องฟ้าในยามค่ำคืนเป็นที่สะใจของชาวบ้าน ผู้กองกระโดดลงมาจากหลังคาและกระโดดอีก ลงมาที่จอดรถอย่างคล่อง แคล่ว บนรถแทรกเตอร์ที่ชาวบ้านจัดเตรียมไว้ให้ ผู้กองรีบควักโทรศัพท์มือถือไฮเทคออกมา เพื่อส่งหลักฐานสำคัญไปยังศูนย์บัญชาการผ่านดาวเทียม ภารกิจสิ้นสุดสำเร็จอย่างงดงาม ได้ลบอาณาจักรวังตะกูของเสี่ยเหลียงออกไปจากแผนที่ และเรียกคืนสันติสุขของชาวบ้านให้กลับมา ทำให้ชาวบ้านอุ่นใจว่าพึ่งพาความยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐได้
เรา K9 Supercop แล้วพบกัน